ไปเต้นกันที่ลานจอดรถอยู่หลายท่านนะฮะแต่ว่าเขินนะฮะ
ใครเต้นเป็นเราแจกเลย แจกเลย
แคชเชียร์หลายร้านนี่กำลังขยับอยู่ หลังตู้
เล่นแค่ท่าเดียวค่ะท่าขี่ม้า ท่าขี่ม้าท่าเดียวเองใครเต้นเป็นกังนัมสไตล์ใครเต้นเป็นบ้าง เฮ้ยไม่มีใครเต้นเป็นเลยเหรอ อยากแจกอ่ะ อยากแจกอ่ะใครเต้นกังนัมสไตล์เป็นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ท่าขี่ม้า ท่าขี่ม้าท่าเดียวเต้นเป็นไหมลูกพี่แจกเลยเต้นเป็นไหมกังนัมสไตล์มาเร็วลูกเร็ว เต้นมาเลยท่าขี่ม้าท่าเดียวเองคุณพี่กังนัมสไตล์ ไอ้เสื้อแจกเสื้อโอเค
มาแล้ว
มาเลยเต้นท่าเดียวขี่ม้า
ว่าชื่อที่
เออ มาแล้วมาแล้ว
บอกแล้วไปเลยพี่
โอ้กังนัมสไตล์เอ๊ะ เอ๊ะ กังนัมสไตล์เอ๊ะ เอ๊ะอยากเย้
อย่างเป๊ะอย่างเป๊ะ
อยากเย้ อ่าเอ๊ะอ่าเราไปเลย
โอ้โหขอบคุณพี่สาวมาก
ขอ อีกขออีกเราพี่ให้ขออีกขออีกแล้วขออีก ท่าไม่ยากเลยท่าขี่ม้าเนี่ย
นี่ถ้าเป็นที่บ้านนี่เราใส่เต้นกันนัว
เออที่อยู่บ้านนะอยู่บ้าน
ตอนนี้ที่ลานจอดรถนี่เต้นกันเยอะนะฮะหลายท่านแอบหนีออกไปเต้นนะฮะ
แอบไปเต้นกันในห้องน้ำนะ
พนักงานทรูนี่เต้นได้นะฮะเจ้านายไม่ว่านะครับ
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
นี่นี่
เอ๊
มาแล้วคุณดี
เออเออขี่ม้าด้วย ขี่ม้าขี่ม้า เออเอ๊ ขี่ม้าด้วยเออ เอ๊ะเอ๊ะแพนด้ามาเลยแพนด้าแพนด้ามาเลยมาใกล้ใกล้ใกล้เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะดูท่าด้วย เออเอาเลยพี่ให้เลยเอ๊ะ
โอ้โหนะฮะสนับสนุนความใจกล้าฮะของเด็กไทยนะฮะ
เรายังมีอีกเรายังมีอีกยังมีอีก
คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งลูกส่งหลานออกมากันนะฮะตอนนี้
นี่เป็นสเปรย์บัตรประกันในรถยนต์นะคะมาเลยกังนัมสไตล์เรายังมีอีกหลายรอบเออ เออหลายรอบนะ
จะได้ไหมครับ
เรียกได้ว่านาทีทองจริงๆมาเต้นกับพี่แพนด้าพี่บีทีของเรานะคะ
ครับ
มาเลยมาเลย กังนัมสไตล์
วันนี้แจกกันเป็นกุลุตเลย
เออ
มาแล้ว
ไม่เต้นเออเพลงกำลังมาเพลงกำลังมา
มาแล้วครับ
เออ
มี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 เบี่ยงเบี่ยงกันนิดหน่อยนะฮะ
กังนัมสไตล์มาหรือยังกังนัมสไตล์
กำลังใจกำลังจะยิงยิงออกมานะฮะตอนนี้นะครับเป็นภาพสาธิตนะฮะการยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะ
ไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วนะคะ
ไม่ใช่นะฮะ เป็นภาพมิวสิกวิดีโอ
เตรียมเตรียมท่ากันหรือยังคิดท่ากันหรือยังคะพี่พี่ทูค่ะคิดท่าเลยกังนัมสไตล์เมื่อกี้ได้ดูแล้วจบไปแล้วหนึ่งรอบเราแจกนะคะ สเปรย์ปรับอากาศในรถยนต์นะคะหาซื้อได้นะคะ แพงนะอันเนี้ยแต่เราจะแจกเราแจกฟรีตรงนี้ไม่ซื้อไม่ขายเราแจกฟรี
ครับ เพียงตอบว่าภาพยนตร์เรื่อง
เก๋าเกรียน
มีคนแสดงกี่คน โอ้โห
โห เยอะไปไหม
ยากไปนะ
เออกับกังนัมสไตล์ไม่ไม่เต้นแล้วหรอ
ขอเชิญท่านเจ้าของรถโตโยต้าสีดำชฎาอาสี่สามศูนย์และท่านเจ้าของรถโตโยต้าสีขาวชช้างศูนย์สี่ห้าศูนย์เก้าเจ็ดโปรดติดต่อรับรถของท่านค่ะ
กังนำกังนำใครเต้นกังนำเป็นบ้าง ขอท่าขี่ม้าท่าเดียวเองเราแจกเราแจกสเปรย์ปรับอากาศเลยนะคะ
ขอเชิญท่านเจ้าของรถโตโยต้าสีดำชฎาอาสี่สามศูนย์และท่านเจ้าของรถโตโยต้าสีขาวชช้างศูนย์สี่ห้าศูนย์แปดเจ็ดโปรดติดต่อรับรถของท่านค่ะ
ท่าขี่ม้า ขี่ม้ากังนำสไตล์เต้นเป็นไหมอ่ะ เอาเป็นว่านี่เลยตอบคำถามดีกว่าง่ายสุดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตอบคำถามเลยดีกว่า
คำถาม
เยอะค่ะ ของรางวัลเราเหลือเยอะ
อันนี้ก็แจกด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่แจก
อ๋อเห็นแจกออกมา
เป็นคำถามนะคะ
คำถามมีว่า
ขอถามว่า ภาพยนตร์ของเราเนี่ยเก่าเกรียนนะคะ
ครับ
นำแสดงโดยใครคะพระเอกกับนางเอกของเราชื่ออะไรคะพระเอกกับนางเอกของเราที่เพิ่งกลับไปเมื่อกี้เองชื่อว่าอะไรคะ ใครตอบได้รับไปเลยสเปรย์ปรับอากาศในรถยนต์จากรีสแควร์ค่ะ ใครตอบได้คะ ตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้ไหมเอ่ยใครตอบได้มั้งคะพระเอกของเราและนางเอก พระเอกพระเอกชื่ออะไร
นักคอมแน่ๆดูจากลักษณะเสื้อผ้าแล้วนะฮะ
พระเอกชื่ออะไรนางเอกชื่ออะไรคะใครตอบได้สเปรย์ปรับรถยนต์จะเป็นของท่านทันทีสเปรย์ปรับอากาศในรถยนต์ใครตอบได้บ้างคะพระเอกนางเอกภาพยนตร์เรื่องเก่าเกรียนชื่ออะไรคะ
อ่านะครับ
ใครตอบได้บ้างเอ่ย ตอบได้ไหมคะลูก
ใครตอบได้บ้างรับของรางวัลง่ายๆเลยครับ
เมื่อกี้เพิ่งกลับไป เพิ่งกลับไปเอง เอาเป็นว่า ยากไปเหรอ ยากไปเหรอคะ
ไม่ยากครับแต่ว่าเขิน
ยากไปเหรอเอาเป็นว่า ในเรื่องนี้ มีใครเล่นบ้างตอบได้สองท่านมารับไปเลย เนี่ยในโปสเตอร์ของเรา ใครรู้จักสองท่านมาบอกชื่อรับไปเลยสเปรย์ปรับอากาศในรถยนต์จากรีสแควร์
โอ้โหแจกกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ง่ายมาก
อยากได้เองนี่รู้หมดเลยนะเนี่ย
ตอบได้ไหมตอบได้ไหม รู้ชื่อผู้ชายคนเดียว
ต้องไปหามาเพิ่ม
ขออีกคน